สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็ มาเบิ่งบรรยากาศค่ะ ฝนตกหาก็เซา 6-7 โมงแล้วฝนตก แฮงแต่มันหากบ่แฮงโดนนะแฮงบ่เดียวนะ แล้วมันก็ไป ฝนเซาแล้ว งัวบ่หลายเด้ มีแต่รถ บ่มีการซื้อขายว่าซั่นเอาขึ้นรถแล้วก็มี <laughs> อันนี้ก็มาช้าเพราะว่าฝนตก ฝนตกไปไสบ่ได้ก็ อยู่เรือนตัวเนาะ เดี๋ยวฝนตก งัวก็บ่หลายปานใด คนก็บ่หลายหลายแต่รถ รถมาเบิ่งบ่มาเบิ่งร้านเราบ่รถผู้ใดโอ้รถหลาย งัวหั่น เราคนขนขึ้นรถแล้วว่าซั่น เดี๋ยวไปเบิ่งโซนควายก่อน ว่ามีควายอยู่บ่ บ่ได้งัวบ่ได้หลายเด้ งัวบ่ได้มีปานใด งัวไม่ค่อยเยอะ เอาขึ้นรถเบิดแล้วบ่ คนขึ้นรถเบิดละ งัวกับคนเท่ากันเลย โอ้เอาไปละ โอ้เท่าใดนะตัวนี้ 37,000 37,000ตัวนี้ว่าซั่น ประมาณนี้ ราคาประมาณนี้ มีแต่รถ <laughs> มีแต่รถ มีแต่รถบ่มีงัวบ่มีควาย มีแต่รถ โอ้ย เปียก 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 ฝนตก ฝนตก รถติด อันนี้ฝนตก คนติด
ว่ามัน
ไอ้รักควายเจ้า ควายเจ้าไอ้รัก
ควายผมขาย
ขายนะ แต่ควายเถิกบ่ ไอ้รักมีคนเขาจะขายควายเถิกอยู่เด้อ
ว่าอยู่ไส
บ้านข่อยนี่แหละ
โอนบ่เตะ ซ้ำนี้บ่
ซ้ำนี้แหละ
เขาว่าอะไรเลย
ยังบ่ถาม
นี่ ไอ้สิทธิ์น้ำบ่ ยัง แต่โตซื้อน้ำโต 55 ยังบ่ทันได้ขาย
ของเจ้าบ่
อันไหน
อันนี้
บ่
ของไผ เพิ่นฮ้องเท่าใด
บ่ฮู้เด้
บ่ฮู้บ่
นี่บ่ นี่บ่
ตากฝน ตากฝน ใส่ของเจ้าหั่น ตากฝน ฝนตากนี่ <laughs> ควายตากฝนนี่ ฮะ ควายงามติ ฮะ แม่มาน
ครับ มาน มานแก่แล้ว
มานจักเดือน
มาน 7 เดือน
7 เดือน ฮะ
ได้ เขาบ่ได้ซีเรียส
เออเนาะ 7 เดือน
แม่นาง แม่
แม่นางท้องแรก สูงร้อยเท่าไหร่จ๊ะวะ
ประมาณ 135 36 นี่ล่ะ
35 36 เพียงเอิก เพียงคอข่อยไปได้ ข่อยอัน 150
ท้ายมัน ท้ายมัน ท้ายมัน
ท้ายมันดีติ เจ้าฮ้องเท่าใด
มันเป็นคู่กับตัวน้อย
น้อยนี่บ่
นี่ ออกมาตัวแม่นางน้อย
คู่กันกับตัวนั้นบ่
นี่มาพี่
ชนอยู่ อะไรครับแม่
แม่เดียวนี่
สองตัวนี้ สองตัวนี้ 85
สองตัว
โอ้ ในท้องก็มี
สองตัวนี้
มันมานมมันจางแล้ว
ท้องมัน 7-8 เดือนว่าซั่น
นั่นน่ะ เบิ่งนมมัน เบิ่งหูมันน่ะ
เออ แม่น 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 มันสิได้ลูกจักตัวหื้อ โอ้ย แม่นี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกบ่
ลูกแรก กับตัวนี้แม่นบ่
แล้วตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ตัวหยัง
ตัวแม่
โห ได้สองแม่พุ้น อันเดียวได้สองแม่พุ้นได้จะซื้อหั่น
85
ฮะ 85
ครับ เอิ้น 85
เอิ้น 85 ต่อรองได้ พี่เบอร์โทร เบอร์โทร
084
084 ใส่ ใส่ ใส่
เดี๋ยวครับแบงค์ใจเย็น
<laughs> ใส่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 กระเป๋า
เอาถ่ายมา
ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า 0847974494 ค่ะ พี่เสียต้อมควายซิ่งค่ะ โทรหาติดต่อได้ค่ะ ที่เบอร์นี้นะคะ
ครับนี่มา สบัดเทิกคะแนน
38,500เด้อควายแม่นางนี่แม่มันเลย
มันท้องแก่เนี่ยแล้วมัน
ท้องแก่น่ะแล้วติชัดเจนน่ะแล้วติ
ชัดเจนชัดเจน
อันพื้นบ้านบ่ หรือว่า
ควายไทยเฮานี่
ควายไทยเฮา
ธรรมดาในนมมันไข่
ค่ะค่ะ
เจ้าเห็นไหมว่านม
ค่ะ สนใจค่ะทักมาได้นะคะ ที่เบอร์เสียต้อมควายซิ่งค่ะ โอ้ย ลงขี้ตมแล้วเด้บัดนี้
ครับครับ
ควายตัวนี้คือสูงค่ะ
โอ้ยสิได้ใช้กูแบ่งเขาบ่ต้อง2,000
แต่ว่า
ได้พันไป
ได้เครื่องได้
ได้ควงสิ
บ่มีเงินไปร้อยจักบาท บ่มีเว้ย
เท่าไหร่
เอาน้ำบักต้อมแล้วมันได้หลายกูมูหั่น
เท่าใดดาตัวนะเท่าใดเท่าใด
เอาน้ำบักต้อมโลโตโตบ่ได้บ่โตคือซัวแท้
ตัวจูงนี่นี่
บักต้อมมึงอ่ะ
ได้ยินว่า
ลุงเขาขอน้ำร้อย
ตัวสูงสูงๆนี่เท่าใดเนาะสูงสูงๆนี่ ห้องเท่าใดตัวนี้ โอ้ตัวเมีย สูงเพียงคอผู้ได้นี่
เอาแม่ต้อมหน่อยไอ้นี่นะ44,500ลงมาเลย
ได้เงินกู70 บาทแล้วกูตัวควายกู
แม่นางนะติ
แม็กแม็ก
23,500
เอาตัวมาแลกกันนะ
คุณนะมันจะเอาควายไปแล้วควายเหรอคุณ เอาควายไปแล้ว
27,500นึง
ตัวได้27,500
นี่ดิ เอาเลยแม่
27,500
คือสิตาย
คุณนะถือ <laughs> ขนาด
โอ้ยบ่ได้ไปให้ไทยกล้วยคนแสนเนาะมันกิน
อยู่ใส่
กล้วยคน
อยู่ใส่อยู่ใส่
อยู่ใต้หูก็ขายแล้ว
ขายแล้ว
แล้ว
เอาไปใส่เหรอ
ไป140,000 130,000
เจ๊ เอาไปใส่20,000เท่าไหร่ก็นี่
27,500ตัวนี้
27,500บาท
ครับผม
เอาเบอร์มา
091
091
064
064
8264
8264
ห้อยต้อม
หอยต้อมผู้ใดต้องการลุ้น20,000เลยค่ะ20,000ขึ้นไปค่ะไปปลายแล้วค่ะ สนใจโทรมาได้ค่ะ
อ่า สุดยอด
ไปยืนหน่อยไหมเจ้าของควาย เจ้าของควายวะ
สุดยอดแม่พันธุ์
สุดยอดแม่พันธุ์ เอารุ่นนี้ไปคุณค่ะ
เออคุณค่าเดียวก็ได้
ตัวนี้เดตัวนี้มันยังตัวนี้
เออได้ให้แป้วเอาแม่โฆษณาเนี่ย
ฮะตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้ ตัวน้อยนี่ 32,000ตัวน้อยนี่ ตัวน้อยนี่32,000มาสั่น ควายผู้อันนี้ สนใจทักมาได้ที่เบอร์
0611
0611
907279
907279อันนี้นายห้อยอย่างนี้
แก้ว
นายห้อยแป้วอันนี้ สนใจทักมาได้นะคะอันนี้ควายคู่ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็มีตัว
ใส่อยู่ใส่
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
65,000ก็มีตัวนึง
โหคู่ใหญ่ก็มี65,000เพิ่นนะ สนใจควายน้อยควายใหญ่พอพันธุ์ของเพิ่นมี โทรมาได้นะคะ นี่ค่ะเจ้าของควาย เอาควายเขากอม
ควายตู้ก็เรียกควายตู้
<laughs> เรียกควายตู้ เท่าไรควายตู้
50,000
50,000ตัวเดียวบ่
ต่อรองได้
แม่ลูกแล้ว
ใส่
แม่ลูกสาว
ลูกสาวอ่ะโอ้ควายตู้สัน50,000ลูกสาวเหรอมาสัน ใส่ลูกสาวเฮียงนี่บ่ ลูกสาวเฮียงนี่50,000พอแล้วควายตู้ ควายตู้ควายตู้
38นี่ไง
แล้วแม่มัน
เออ เอาตัวอย่างเห็นเมื่อกี้นี่เขาจกกันเนี่ยเขา8,000เขาบอก
แม่มัน
นี่ไง
เบอร์โทรมีบ่
ไอ้ตู้นี่เท่าไหร่
เบอร์โทร เบอร์โทรควายตู้นี่
มีแล้ว
ศูนย์หยัง
อีตู้ตัวเดียวนี่เท่าไหร่ก็ล่ะ
41,000
40,000
เบอร์โทร
เบอร์โทรของใครที่มันไม่ออกจำไม่ได้
จำบ่ได้ ควายตู้นี่นะ
อันนี้
เพื่อมีคนสนควายตู้เนี่ย
อันนี้ลูกสาวคนเดียว
นี่ลูกสาวสิ
เออได้ผมได้
50,000ดิ
50,000ขาย
50,000ขายสันแต่ว่ามีเบอร์โทรนะคะ
47ในเบอร์โทรไม่ออกไปอยู่คุณนี้ล่ะครับ แม่ลูกเลย
อันนี้เดตัวนี้เด
47
47คู่นี้47 47อันนี้ก็ไม่มีเบอร์โทรนะคะ
ไปย่างกับเทพ
ในหอยม้อยของเจ้าอะเอาอย่างมา
อันนี้ครับ
ใส่
สองตัวนะครับ
ใส่ใส่ใส่
นี่ครับ
ใส่สองตัวเลย
นี่ครับนี่ของกันนี่ครับ ห้อง60,000ครับต่อรองได้
ตัวเมียทั้งสองบ่
ตัวผู้ครับตัวผู้
โอ้ตัวสองตัวพี่ <laughs> โอ้ยว่าตัวนี้
ครับตัวผู้สองตัว
ตัวผู้60,000ติ
ครับ
ตัวละ30,000
ครับอันต่อรองได้ครับเอื้อนซื้อๆดอกครับ
โอ้ ต่อรองได้เอิญซื้อๆว่าซั่น
ครับ
สนใจทักมาได้ที่เบอร์
093
093
469
469
3997
3997ในห้อยมวลนะคะ
ต่อเลยครับ
ต่อเลยค่ะ ต่อเลยว่าซั่น รุ่นนี้แหละค่ะ เอารุ่นนี้ไปอันไปคูณก่อนนะคะ
ครับไปค้นไปครับ
ไปคูณไว้รุ่นนี้
โครงสร้างดีครับ
60,000ที่สองตัวนี้
เอิ้น60,000ครับต่อรองได้
เอิ้น60,000ว่าซั่น
ครับ
ใครอยากได้ควายรุ่นนี้ประมาณนี้ก็โทรมาทักได้ค่ะ
มีงัวเล่อยู่นะครับงัวแม่เล่นะครับ
แม่เล่บ่
ราคา50,000ครับ ครับตัวเดียว
โอ้มีแม่เล่พร้อมมาสั่น สนใจทักมาได้นะคะ ที่เบอร์
093
093
469
469
3997
3997
ห้อยมวน
หอยมวนนะคะ
ครับ กลับไปได้ผลจะให้ไปเบิ่งกล้วยงาม
อยู่ใส่คะ
อยู่บ้านครับบ่เอามาขาย
บ่ ไปเมื่อใดสัน
บ่บัดหาบ่พูดละยามใดไปพุ่นล่ะครับ
ตลาดแถวใดเนี่ยมี
ขุดเรือค่ำแน่ว่านอนแน่
ยังเปิดอยู่ไหมบ่
เปิดคือเก่าครับ
กุดเรือคำมานอน
บ่เอามาตลาด
อยากไปเบิ่งนะ ควายบอกมาตลาดนะ
ครับครับ
ไปว่านอนยังไปบ่
ครับครับไปว่านอน
ค่ะ เพิ่นเอาควายไว้เพิ่นบอกมาตลาดว่าซั่น ห้องเท่าไหร่นะตัวนี้
7ครับ
47,000กับลูกบ่คะ
กับลูก
ลูกตัวนี้นะ
ลูกแม่นี่
47,000ว่าซั่น 47,000ตัวเมียบ่ลูก 47,000สนใจทักมาได้ที่เบอร์ เจ้า 080 766 ฮะ 080 766 1079ที่ห้อยหยัง จะห้อยบุ สนใจทักมาได้นะคะ โอ้ ไปแล้วเหอะน้ำไหล ไปพุ่นละ47,000 3,000วะ โอ้บ่หลายปานใดมื้อนี้เพราะว่าฝนตกฝนตกลัด สองตัวนี้ของไผ สองตัวนี้ บ่รู้ว่าซั่น เจ้าของไผสองตัวนี้ จูงโอ้ คู่นี้เท่าไหร่เนาะ
คู่นี่60,000
60,000
ไปอย่าบอกแห้งหลาย
เฮ้ยเพิ่นได้ยินอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ประธาน บ่แล้วประธานให้บ้าน แนมเห็นไปอยู่
เอามาเลยจะมาทางไหนมาเลย
โอ้เพิ่นก็ได้ลูกของเท่แล้วบัด
เป็นหยังจังบ่ให้เว้าแฮง
บอกมันบอกราคามันเกินครับ ประธานผู้เปิดเฟซเบิ่งว่าโอ้ยเขาขายกัน60,000
ซื้อน้ำเกี๊ยวบ่แม่นบ่
70,000น่ะนะ
หันห้องเท่าไหร่สั่น ห้องเท่าไหร่สั่น
ห้องให้เพิ่นฟังนำแน่
เพิ่นถามยังไง
ห้องเท่าไหร่
เท่าไหร่เนี่ย
ห้อง57,000
57,000
บอกขายกับ60,000หั่นละ
หมอขาย <laughs> หมอขาย60,000 57,000หมอขาย 60,000
17,000มาขาย 60,000
<laughs> เบอร์โทรเบอร์โทร
บ่มีเบอร์โทรครับ
ไม่เบอร์โทรมาซื้อที่ตลาดได้ที่ตลาด
รุ่นนี้
ไปใส่แน่ไปตลาดได้แน่
ถือบ่ได้ผู้สาวสิโทรนำ
โอ้
เมียสิให้
ยับ
โอ้ย
บ่
ออกช่อง YouTube แล้วเนาะ
มันออกอันนี้แล้วเจ้า
ยานบ่ยานบ่ มาแล้วใส่มาแล้วค่ะ
บ่ย่านจังไดเมียเขาก็ย่านเด้อนั่นแหละ
เอายานเมียติ
โอ้ย ว่ามันแล้ว
ว่า
เจ้าจะบอกดังอะไรเพิ่นสิได้ยินเด้
แม่บอกว่าไปไหนบ่ไปดอกเมียบอกไปแม่มันไปน่ะ ปั๊บเลยเด้อน่ะเขาว่า
โอ้มันไปหลายมันบ่ได้กินหญ้า มันก็เลยผอมๆอยู่ใส่เนาะตัวอันแสนนะ ที่เขาเจ้าขายตัวละแสนนะโคมละแสนนะซั่น เอาคือรถแล้วบ่
นั่งนะ
ของเจ้าบ่ ของเจ้าบ่
บ่แม่นของเพิ่น
เพราะ
ของนายฮ้อยนุ
ใส่เพิ่นว่าขายละอันโคมละแสนนะ
ของไผแสน
หาเสียแบงค์โลด
เพิ่นเอาไปใส่บัดนี้ พอของพอบ่ตัวนี้ ของพ่อบ่ตัวนี้ โคมนี่ เท่าไหร่
90,000ตัวนี้
90,000ท้องบ่
บ่ท้อง
กับลูกตัวนี้บ่
กับลูกตัวเมียนี่นะ
ลูกตัวเมีย 90,000 ว่าซั่น โอ้สูงนะคะ แม่นี่สูง แม่นี่สูง สูงเพียง เกือบ
138
เอาคือเตี้ยได้ข่อยคือควายคือเพียงหน้าผาก <laughs> เพราะว่าคนถ่ายห่วงเต่าติ ตัวนั้นเดี๋ยวคนนั้นเดี๋ยว
ตัวนี้ 85,000
85,000 85,000นี่สันอันนี้เดี๋ยว ลูกตัวผู้อันนี้ นี่ลูกตัวผู้
ซื้อใหญ่อยู่หั่นมัน
ตัวนั้น90,000เนาะตัวนี้ 85,000โคมนี้ 85,000 ลูกชายหล่อ